誰も俺を抜けやしないぜ。
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Captain Tsubasa Dream Team นะครับ ก็หลังจากไลฟ์เมื่อวานนะไลฟ์เมื่อวานเนี่ยผมบอกว่าผมไลฟ์เสร็จถ้ามีข่าวก็จะมา spoil นะฮะโดยปกติแล้วข่าว spoil เนี่ยจะมาวันพุธตอน 4:30 นนะแต่พอดีว่าเมื่อวานเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นวันหยุดของทางญี่ปุ่นนะฮะเขาก็เลยมา spoil วันนี้แทน ก็ข่าวเพิ่งมาตอน 4:30 นตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ยเพิ่งผ่านมาได้ประมาณ 5 นาทีเท่านั้นนะครับและ spoil ที่ว่าก็ตามหน้าปกเลยครับก็คือตัวละครตู้ Next Dream นั่นเองครับนี่นะฮะลาสันกับนากามูระนากามูระนี่ก็เขาเป็นตัวเสมือนนะฮะของเทพฟรีคิก อย่างนากามูระตัวจริงนะ ซึ่ง มันเป็นยุค 2000 นะพูดตรงๆมันเป็นยุคเก่าละ เทพฟรีคิกนะฮะแล้วก็ทีมที่ใส่ ทีมที่มาก็คือเชลติกนั่นเองโดยชื่อในเกมเขาเขียนว่ากาสโกกรีนนะฮะ ชื่อมึงตั้งชื่อได้ทุเรศมาก <laughs> มึงตั้งชื่อได้ทุเรศมากครับ ก็นอกจากข่าว spoil ตู้ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ Challenge Road นะฮะ Challenge Road นะครับหากใครหาไม่เจอนะให้เข้าไปตรง Challenge Road อันเก่าเลยครับเขาไม่ได้เพิ่มอันใหม่ขึ้นมานะมันคืออันเก่านะครับที่เพิ่มจำนวนด่านนะฮะให้เป็น10ด่านเป็นต้นนะครับ ก็เนี่ยนะฮะเมื่อก่อนมันเป็น5นะอันนี้มันเป็น10นะฮะส่วนของรางวัลเนี่ยผมยังไม่ได้เล่นนะแต่ของรางวัลมันก็ดีขึ้นนะฮะนี่นะครับของรางวัลนะฮะ 12% นะฮะ 12% และคาดว่าทีม skill 12 จะ 12% จะมาเรื่อยๆด้วย อันนี้น่าจะแค่เริ่มต้นนะฮะเริ่มต้นครับ มาก่อนที่เราจะไป spoil ความสามารถของสปอนเซอร์สักนิดนึงนะครับหากใครต้องการเติมตังก็อย่าลืมร้าน The Hunt Shop Game Mobile นะฮะก็ร้านนี้นะฮะเปิดเติมตังนะครับ24 ชั่วโมงเติมเกือบทุกเกมนะฮะและที่แน่นอนสำคัญที่สุดการเติมตัง ต้องเน้นความปลอดภัยนะฮะร้านนี้ปลอดภัยแน่นอนครับจดทะเบียนตามกฎหมายถูกต้องนะฮะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ เราขอเข้าสู่ทางหน้า Discord เลยละกัน หน้า Discord เนี่ยข่าวมาเมื่อประมาณ 7-8 นาทีที่แล้วนะฮะก็ไม่ได้มีอะไรมากมายก็จะเป็นการ spoil ตัว Next Dream นะฮะ spoil ตัว Next Dream ทั้งสองนะครับโดยตัว Next Dream จะมาวันพรุ่งนี้นะครับเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับได้แก่ลาสันนะฮะลาสันครับเป็นกองหน้าสีเขียวด้วยเอ้ยมันจะมายิง ซาลินัสหรืออย่างไร แต่ที่น่าแปลกใจยิ่งกว่าคือแม่งเป็น debuff ด้วยโอ้ <laughs> โอ้ <laughs> หายไปนานนะนึกว่าไม่มีซะแล้วครับ ก็สำหรับตัวนี้ครับมีท่าเก่า SSS Speed Sliding Shot ไม่ได้แรงมากครับท่าเลี้ยงก็ท่าเก่า World for Most Leg ท่ามันดูเท่นะแต่เบาฟอสเบาสัตว์ แล้วก็มีท่าตัดบอลมาให้นะครับ Team skill ครับ นี่นะครับสีเขียว 28% Passive Skill เมื่ออยู่ในกรอบเขตโทษและก็ช่วงริมเส้นนะฮะ ก็จะบวกพลังก็คือเป็นตัวละครทรงอยู่ริมเส้นแล้วตัดเข้าไปยิงนั่นแหละ แล้วก็ HA นะครับเป็นบอล2อันก็จะเป็น-2บวก6นะครับเขาเขียนไว้ข้างล่างเรียบร้อยก็คือไปกับ8ซึ่งเอาจริงๆแม่งไม่พอเพราะว่าโล่สมัยนี้ไม่ป่าเถื่อนมากนะฮะ แต่ก็ยังดีที่ว่าเริ่มมาแล้วนะสำหรับ debuff แล้วก็ HA อันที่4นะฮะ Sharp Angle HA อันที่3นะครับ Sharp Angle Shooter ก็ยิงจากตรงมุมๆนะครับพลังจะตกช้าลงและสุดท้ายก็เป็น Stamina Killer Burn Stamina อันนี้ผมขอนอกเรื่องหน่อยละกันแต่จะว่านอกเรื่องอย่างเดียวก็ไม่ถูก Next Dream เนี่ย มันเป็นเนื้อเรื่องที่ผมชอบที่สุดเพราะมันกาวที่สุดและตู้ Next Dream นะครับตอนที่มันยัง limited เมื่อประมาณ6เดือนที่แล้วเนี่ยมันเป็น limited มันเต็มไปด้วยคุณภาพอย่างน้อยต้องมีโหดๆสักหนึ่งตัว แต่หลังจาก 3-4 เดือนที่ผ่านมามันไม่ limited ออกมาแต่ละทีไม่กากทุกเดือนเลยผมหวังได้ไหมลาสันเนี่ยผมหวังได้ไหมไม่ได้มี buff พลัง ไม่ได้มี buff พลังผู้เล่นสวีเดนเหมือนไอ้ตู้สวีเดนล่าสุดด้วย ผมหวังได้ไหม Next Dream เชี่ยมาหลายเดือนติดแล้วตู้ไม่โคตรกาก <laughs> มาต่อครับอธิบายเพิ่มเติมรัสสันนะครับก็เป็น Next Dream ตัวใหม่นะฮะ อยู่กับเชลติกนั่นแหละ ก็ง่ายๆสรุปสั้นๆเป็นกองหน้าริมเส้นตัดเข้ามายิงประมาณนี้พลังยิงมึงจะไหวไหม ส่วนตัวผมตีหัวไปเลยว่าไม่ไหว ไม่ไหวต่อมาครับมาดูเควินนากามุระนะฮะญี่ปุ่นนะฮะตัวใหม่ขอโทษนะครับไม่มาเป็นสายสีฟ้าขนาดซึบาสะยังหาที่ลงยาก หาที่ลงยากแน่นอนครับ เควินนากามุระนะครับเป็นตัวละครอิงจากตัวจริงนะครับจากเชนสุเกะนะครับผม อ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนากามุระเทพฟรีคิกนั่นเองท่าใหม่ที่ให้มาก็เป็นท่าเลี้ยงกับท่าส่งครับแล้วก็มีท่าเสียบกับท่าตัดตัวละครนี้มาเป็นสายทำเกมแน่นอนฮะให้ท่ามาขนาดนี้ มาดูความสามารถ 28% สีฟ้านะ passive skill เป็น Insight Master นะครับเลือกทางถูกบวกพลังทำเกมแน่นอนครับ ต่อมาครับเป็นบอลเท่าไหร่วะยังไม่ได้อ่านเลย มี Defense DM Killer มี Direct Hotline มี Inspire Club ใช่แล้วครับมันดูดีมันเป็นเทพทำเกมแน่นอนมันดูสวยทุกอย่างก็คือมีเทพอ่านทาง มีทั้ง buff มีทั้ง hotline มี DM Defense Killer มันลืมอย่างหนึ่ง มันลืมการบล็อกท่าเพราะว่านากามูระเป็นตัวละครใหม่มันจะมีท่าครบเหรอวะ คือ <coughs> ท่าเนี่ยมันมี4ท่าก็จริงแต่มันจะมีแค่นี้ใช่ไหม คือมันไม่มี ไม่มีสำรองไม่น่าจะมีสำรอง โอเคมาอธิบายเพิ่มเติมกันก่อนนะครับก็สำหรับนากามูระนะครับเป็นตัวทำเกมแน่นอนครับ Midfield Playmaker นะฮะและก็จะมี Direct Hotline กับ Inspire นะครับจะบวกพลัง 2 ขั้น แน่นอนว่าถ้าอยากให้มันเป็น 2 ขั้นทีมคุณต้องเป็นทีมสโมสรด้วย มี DM DF Killer มี Inside Master มันดูดีสุดๆไปเลยฮะมันดูดีสุดๆไปเลยนะฮะสำหรับตัวทำเกมมันครบเครื่องไปเลย แต่ว่าอย่างที่ผมบอกขาดบล็อกท่านี่แหละแล้วคิดว่าท่ามันคงจะมีให้อย่างละหนึ่งเท่านั้น แล้วก็ที่สำคัญสุดๆคือแม่งเป็นสีฟ้ากูจะลงยังไงเนี่ยโอ้โหสีฟ้าไม่ต้องเอาตัวบัฟเนาะ ก็สำหรับอธิบายเพิ่มเติมนะครับ เนื้อเรื่อง Next Dream นะฮะ ผ่านจาก มัตสึยาม่าเนาะก็จะกลับไปที่เนื้อเรื่องซึบาสะนะครับก็จะเจอกับเชลติกนี่แหละซึบาสะนะครับก็จะเจอกับเควินนากามูระลาสันพวกนี้นะ ก็รอดูแล้วกันรอดูแล้วกัน แล้วก็เพิ่มเติมวันที่27ก็น่าจะมีข่าวบอกนะฮะว่า live stream มาเมื่อไหร่ live stream ประจำเดือนเนาะ หวังยากชิบหายผมบอกเลยนากามูระดูดีนะแต่มันเป็นสีฟ้าและเป็น AM ผมหาที่ลงให้มันไม่ได้แน่นอน และอย่างที่ผมเกริ่นไปคือตัว Next Dream เนี่ยมันทำผมผิดหวังมาหลายตู้แล้วมันชิบหายมาหลายตู้แล้ว ออกมาแต่ละทีนี่โคตรกากโคตรเกลือ ถ้าไม่มีสำรองถ้าไม่มีครบแต่รอบนี้นากามูระให้ท่ามาครบแต่น่าจะมีท่าเดียว ส่วนลาสันก็ไม่ใช่ตัวแบบไม่ใช่ตัวใหม่ น่าจะมีท่าสำรองอยู่บ้าง ก็ต้องรอดูนะ ที่น่าสนใจก็คือนากามูระเนี่ยมันมีบอลใช่ไหมแต่ไม่รู้ว่าเป็นบอลอะไร จะเป็นสัก-9หรือบวก 7.5 ก็น่าสนอยู่เพราะว่าไอ้ debuff เนี่ย ไปกับ8นะสำหรับผมมันน้อยเกินไปนะ มันน้อยเกินไป โอเคเดี๋ยววันนี้ผมก็ไปก่อนนะครับหากใคร ID แตกก็อย่าลืมมาซื้อ ID ดองบอลผมได้นะฮะ ขายเองนะครับไม่ใช่สปอนเซอร์ครับ ไว้เจอกันครับพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ผมก็น่าจะมี live stream สำหรับตู้ Next Dream นะฮะ ไปแล้วครับสวัสดีครับ